เมืองนี้และทุกสิ่งบนพื้นที่ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ ถูกต้อง มันช่างงดงามยิ่งนัก ดินแดนลับนี้เรียกว่าโม่เฉิน และเป็นการตกผลึกของเทคนิคกลไกที่สร้างขึ้น โดยตระกูลขุนนางโบราณ ตระกูลกงซู ผ่านความพยายามของผู้สืบทอดนับไม่ถ้วน ดินแดนลับแห่งนี้ได้รับการปกป้องโดยสัตว์จักรกลนับหมื่นที่มีระดับไม่ต่ำกว่าขอบเขตแดนสวรรค์ ดังนั้นจึงเหมาะ ที่จะใช้เป็นบททดสอบของเจ้า สัตว์จักรกลนับหมื่น ในการทดสอบครั้งนี้เจ้าจะต้องขึ้นไปบนหอคอยด้วยตัวเอง เพื่อรับมรดกกลไกของตระกูลกงซู และอาวุธวิเศษที่ข้าเตรียมไว้ให้เจ้า นอกจากนี้เพื่อไม่ให้การทดสอบสูญเปล่า ข้าได้ปิดกั้นการเชื่อมต่อระหว่างเจ้ากับหยุนเหมิงเกอไว้ชั่วคราว และข้าจะคืนดอกไม้สวรรค์ให้เจ้าด้วย ข้าจะรอเจ้าอยู่บนหอคอย เจ้าจงแสดงให้ข้าเห็นว่าตอนนี้เจ้าเติบโตขึ้นมากเพียงไหน ท่านอาจารย์ ข้าสูญเสียที่หลบหนีสุดท้ายไปแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ท่านอาจารย์บอกว่าข้าห้ามขอความช่วยเหลือจากนาเย่และคนอื่นๆ แต่ท่านอาจารย์ไม่ได้ห้ามใช้ยันและอาวุธวิญญาณสักหน่อย โชคดีที่ข้าเตรียมยันจำนวนมากไว้ก่อนหน้านี้ ด้วยระยะแค่นี้ข้าบินครั้งเดียวก็ถึงแล้ว ข้าลืมบอกเจ้าไปว่าดินแดนลับนี้มีข้อห้ามเกี่ยวกับการใช้ยัน และเจ้าไม่สามารถใช้มันเพื่อบินหรือหลบหนีด้วยรากฐานการฝึกปรือของเจ้า โอ้ยเจ็บ อะ กระทันหันเกินไปแล้ว อันตรายมาก ข้าเกือบจะหยุดเอาไว้ไม่ได้ สัตว์จักรกลเหล่านี้มีพลังขอบเขตแดนสวรรค์ เห็นได้ชัดว่าพวกมันเป็นเพียงหุ่นเชิดไม้ แต่พลังการทำลายล้างของมันแข็งแกร่งกว่าขอบเขต สัตว์อสูรแดนสวรรค์ด้วยกันมาก ท่านอาจารย์ จำนวนของสัตว์อสูรจักรกลนี้มากกว่าอาวุธของข้า และแม้ว่าพวกมันจะปลุกขึ้น มันก็ยังยากที่จะทำลายรูปแบบของพวกมันลงได้ ไม่เป็นไร ข้ายังมีค่ายกลรูปแบบโจมตีมากกว่า200แบบ และข้ายังจะตอบโต้ด้วยค่ายกลรูปแบบที่ใช้ร่างกายจะตกอยู่ในวงล้อมของสัตว์อสูรจักรกลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากข้าสามารถใช้ค่ายกลขนาดใหญ่และควบคุมสัตว์จักรกลทั้งหมดเช่นเดียวกับหยุนเหมิงเกอได้ก็คงไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ ค่ายกลขนาดใหญ่ต้องใช้เวลานานในการสร้าง และจำเป็นต้องใช้พลังวิญญาณจำนวนมาก ถึงแม้ว่าข้าจะใช้ร่างต้นก็ตาม ใช่แล้ว ยังมีวิธีนี้อยู่ เงื่อนไขในการผ่านบททดสอบคือการปีนขึ้นไปบนหอคอย และท่านอาจารย์ไม่ได้บอกว่าต้องทำให้สัตว์จักรกลเหล่านี้พ่ายแพ้เสียหน่อย หากร่างต้นของข้าอยู่ที่นั่นสามารถ ความสามารถใหม่ที่ข้าเพิ่งตื่นรู้ตอนที่บรรลุขอบเขต สวรรค์และมนุษย์ก็จะมีประโยชน์ เคล็ดวิชาลับดอกไม้สวรรค์ ดอกไม้โปรยปราย ข้าจะไม่แพ้ลาลาลายาฮู เป้าหมายอยู่เหนือเมืองไม่ว่าจะยังไงข้าต้องได้รับอาวุธพิเศษของท่านอาจารย์เข้าใจหรือไม่ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์อาวุธพิเศษได้เลย กองทัพเสี่ยวเฉวียนเกอโจมตี